วิทยาศาสตร์การแพทย์ในปัจจุบันสามารถยื้อให้คนชนะโรคได้ สามารถเอาโรคออกไปจากร่างกายคนได้ไม่ยาก วิทยาศาสตร์การแพทย์สามารถยื้อให้ร่างกายของคนเนี่ยอยู่ทนอยู่นานนะ แต่วิทยาศาสตร์การแพทย์ไม่มาอยู่กับเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แขกรับเชิญของผมในวันนี้ไม่ใช่ผู้ป่วยสมองเสื่อมครับ เพราะท่านผู้นั้นเสียชีวิตไปแล้ว แต่แขกรับเชิญของผมคือลูกชายของผู้ที่เสียชีวิตด้วยโรคสมองเสื่อม ต้องบอกว่าผมต้องขอบคุณเขาตั้งแต่ต้นรายการเลย เพราะว่าไม่ง่ายเลยที่ใครสักคนจะเอาเรื่องราวของคุณพ่อตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องราวของความเจ็บป่วยเนี่ยมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังแต่เขามาในวันนี้ถือว่ามีจิตคิดให้ทานจริงๆครับ และนี่คือวิทยาทานจากคุณชาคริตจินดาวัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ยับ
ครับ แจ็คเป็นรุ่นน้องผมหนึ่งปีครับ ผมเจอเขาตอนเขาห้าขวบผมหกขวบคราวนี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองเนาะ
ครับ
พี่ก็ไปงานศพของคุณพ่อแจ็คนะครับ
ครับพี่
อ่ะงั้นสรุปคุณพ่อของแจ็คเสียชีวิตด้วยโรค
สมองเสื่อมครับ
และนี่คือสิ่งที่คุณหมอระบุเลย
<coughs> ครับผม
นะเป็นสิ่งที่ระบุไว้ในใบมรณบัตร
ครับผม
เราถอยหลังจากช่วงเวลาที่คุณพ่อเสียชีวิตมาแบบก่อนหน้านั้นนิดนึง
ฮะ
คือถ้าบอกว่าเสียชีวิตด้วยโรคสมองเสื่อมเนี่ย งั้นพี่ถามถึงสภาพสมองได้ไหมว่า คือโอเคสมองเนี่ยเรามองจากจากข้างนอกไม่เห็นนะ มันต้องจะมีจะเป็นเอ็กซเรย์จะเป็นเอ็ม
อืม
อาร์ ไอ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะเข้าไปดูแล้วก่อนเสียชีวิตล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ครับ เอ่อเนื้อสมองมันจะเป็นสีขาวในในในภาพฟิล์มนะมันก็จะเป็นสีขาวพี่เอ่อคือตอนแรกๆเนี่ยมันจะไม่เยอะพอก่อนที่จะเสียเนี่ยมันมันกินไปเยอะมากเลย
อืม แสดงให้เห็นว่าอะไร
มันแสดงให้เห็นเหมือนว่าสมองมันหยุดการทำงานไปในส่วนต่างๆ เพราะว่าเหมือนกับมันไม่มีเอ่อเอ่ออะไรล่ะเลือดไปหล่อเลี้ยงประมาณอย่างนั้นอ่ะเนื้อสมองมันก็ค่อยฝ่อตายลงไปตายลงไปแล้วมันก็ส่วนที่สมองส่วนนั้นมันควบคุมอ่ะมันก็จะหยุดการทำงานไปพี่
ท่านผู้ชม คุณแจ็คใช้คำว่าเนื้อสมองตายนะ
อ่าใช่มันมัน
ใช่ไหม ก็คือสมองทีละส่วน
ครับ
ได้รับเลือดไปหล่อเลี้ยงน้อยลงเรื่อยๆ จนเนื้อตาย คือพูดง่ายเหมือนเนื้อในนั้นเปลี่ยนสี
ใช่ใช่ครับเป็นแบบนั้น
พื้นที่ตรงนั้นผ่านฟิล์มเอ็กซเรย์เลยกลายเป็นสีขาวมากขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึครับ
แล้วก็พื้นที่ที่เนื้อสมองตายนั้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ใช่มันก็ค่อยลามไปอ่ะพี่อ๊อฟ
ๆอ่ะตอนนี้เมื่อเมื่อกี้เราบอกว่าถอยหลังจากช่วงเสียชีวิตมาก่อนเนาะ
ครับพี่
คราวนี้เรามาเริ่มต้นจากช่วงที่เริ่มเนื้อสมองตาย
อือฮึ
แจ็ครู้ว่าคุณพ่อเริ่มมีปัญหาเรื่องสมอง นานเท่าไหร่ก่อนคุณพ่อเสีย
น่าจะประมาณสักห้าปีได้โดยประมาณนะพี่
อันนี้คือเป็นการสังเกตหรือไปตรวจอย่างเป็นทางการ
เออเราสังเกตก่อนตอนแรกคือคือเราก็ไม่ได้ไปตรวจละแต่ว่าเราก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมเหมือนแบบพ่อชอบพูดอะไรซ้ำหรือบางที
อืม อืม
พูดไปแล้วก็ลืม
อ๋อ
อ่ามันก็เราก็เลยเริ่มเอ๊ะหรือว่าเขาก็เหมือนคนแก่ๆทั่วไปที่เราเคยเจอเอ๊ะเขาก็หลงหลงลืมลืมหรือเปล่า
ฮะ ฮะ
แล้วก็เอาไปตรวจแต่คราวนี้พอไปตรวจแล้วคุณหมอก็ก็บอกว่าเอ๊ะ
อืม
เริ่มจะอืมเกี่ยวกับเรื่องสมองเขาก็เลยขอเอ็กซเรย์
อืม
เราก็เริ่มรู้ตั้งแต่ตอนนั้น
เริ่มต้นในเรื่องของความจำนะ
ครับ
พอเวลาถัดมา
อือหือ
ไปหาหมอบ่อยแค่ไหน หมอนัดทุกๆกี่เดือน ตอนช่วงแรกๆเลยอะ
ถ้าถ้าช่วงเอ่อเริ่มจากสองเดือนก่อนแล้วมันก็จะขยับมาเรื่อยๆพี่
คือถี่ขึ้นอีกเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห สองเดือนนี้ก็ว่าถี่แล้วนะ
คือคือจริงๆคือจริงๆเขาต้องการจะปรับยาเขาต้องการจะปรับยาใช่ครับเพราะว่าลองเอายาตรงนี้ก่อน
ถึงได้นัดทีอ๋อ ฮะ
อาการเป็นยังไงบ้างอ่าโอเคขึ้นไหม
อืม แล้วถ้าอย่างนั้นกลับมาถามเรื่องอาการ
ครับ
พอเริ่มความจำไม่โอเค
อือหือ
ต่อมา คืออันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมว่า ผมถาม ความคืบหน้าของอาการ เพราะว่าเมื่อกี้ เราทราบว่า ฟิล์มเอ็กซเรย์มันเริ่มขาว
อือหือ
แล้วมัน
ครับ
ขาวลามขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่
ถูกไหม เพราะฉะนั้นอาการน่ะมันจะต้องมีความ พัฒนาการแย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
อืมอืมอืม เริ่มจากจำไม่ได้ใช่ไหมพี่
ครับ
เริ่มพูดซ้ำตอนหลังเนี่ยก็ถือของจะถือของเนี่ยเริ่มจะไม่ได้
เหมือนสมองไม่บังคับให้
อ่าฮะ
กำของขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
อ่าจะไม่ได้ต่อมาก็จะเริ่มเป็นการกินเริ่ม
สมองไม่สั่งให้เคี้ยว
เขาจะเริ่มไม่อ่าไม่กินเราต้องให้เป็นนมเป็นอะไรเหลวๆให้มันไหลลงไปเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องเคี้ยวอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะแต่พอหลังๆอ่ะเขาจะเริ่มกลืนไม่ได้
คือเคี้ยวไม่ได้ แต่ยังกลืนได้
ใช่ ได้ยังได้อยู่พี่
สักพักหนึ่งต่อมาไม่ได้ทั้งเคี้ยวไม่ได้ทั้งกลืน
ใช่แล้วพอตอนตอนก่อนจะเสียนั่นแหละอาการจะเป็นเยอะก็คือ เอ่อไม่ไม่ยอมทานถ้าสมมุติว่าแบบไม่มีแรงมากๆเลยอ่ะ
อืม
ก็ต้องพาไปไปโรงพยาบาลก็ใช้เป็นให้น้ำเกลือให้เป็นอะไรเงี้ยต้องต้องไปให้ที่โรงพยาบาลเอา
ให้อาหารทางสายยางรุนแรงที่สุดเนี่ยคืออะไรอาการ
ใช่ครับ ไม่ขยับตัวอะไรละขับถ่ายอะไรก็อยู่บนเตียงทั้งหมด
คือเอาจริงอะ ฟังดูไม่รุนแรงนะท่านผู้ชม เพราะว่าอยู่บนเตียงแล้วนิ่ง
ใช่เออ
มันไม่เหมือนกับที่ว่าแบบรุนแรงในลักษณะว่าผู้ป่วยสมองเสื่อมบางคนเคลี้ยงปาข้าวของเดินไปแล้วก็หกล้มนู่นนี่
อ่าใช่ครับ
แต่นี่คือทำอะไรไม่ได้เลย ที่บอกว่าติดเตียงแล้วขยับอะไรไม่ได้เลย กินไม่ได้ เคี้ยวไม่ได้ กลืนไม่ได้
อ่าฮะ
ขับถ่ายเองไม่ได้
ครับ
อันนี้อาจจะไม่เรียกว่ารุนแรงที่สุด แต่เรียกว่าหนักสุด
ใช่ใช่ใช่
หนักสุดคือ แม้กระทั่งอุ้มเนี่ยก็ทิ้งตัวละ
ถูกถูกครับ
ถูกไหม จากที่เราได้อยู่ดูแลคุณพ่อเนาะแล้วก็ได้สัมผัสกับคุณพ่อในช่วงที่เขายังไม่เป็นสาเหตุอะไรที่ทำให้คุณพ่อสมองเสื่อม
พอคุณพ่อเขามีอาการผมก็คอยไปไปดูว่าการใช้ชีวิตของพ่อเขาเขาเป็นยังไงบ้างมันเข้าในเกณฑ์ไหนอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เท่าที่เท่าที่ผมดูหาข้อมูลแล้วก็ดูว่าเอ้ยมันใกล้เคียงที่สุดคือเรื่องการรับประทานอาหารเพราะตัวเองไม่ได้กิน
พูดถึงเรื่องกินแล้วกินหลากหลายไหมเจาะเข้าไปในครัวเลยนะ
อือหือ
ผัดผักเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทำผัดผักชนิดเดียวในหนึ่งจานหรือผัดผักหลายชนิดในหนึ่งจาน
ชนิดเดียว
ท่านผู้ชมจำไว้เลยนะ คำว่าหลากหลายนะ <laughs> คือไม่ใช่แบบว่ากูกินผักผลไม้ ธัญพืชคือข้าวแล้วก็เนื้อสัตว์นี่จบ
อ่าฮะ อืม
คือในผักเองเนี่ยนะ คุณต้องทำให้หลากหลายนะ
อืม
คือแต่ละสีมันมีเขาเรียกว่าไฟโตนิวเทรียนส์
อืม
นะคือพวกสารอาหาร ที่แตกต่างกลุ่มกัน
ครับ
จึงทำให้สีแตกต่างกันและจึงทำให้มีสรรพคุณต่อร่างกายไม่เหมือนกันดังนั้นผัดผักเนี่ยคุณก็อย่าเขียวอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมถามต่อเอามิติของสมองเสื่อมก่อนนะ
อืม ครับ
มิติของสมองเสื่อมเนี่ยเขาจะบอกว่ามีอยู่ประมาณสี่อย่างหลักๆนะ
อืม
กินไม่ดีนอนไม่ดีไม่ออกกำลังกายเอาพิษเข้าตัว
อืม
เมื่อกี้คุณพูดเรื่องคุณพ่ออาจจะกินไม่ค่อยดี
อืม
นอนล่ะคุณพ่อเป็นยังไง
ว่านอนเยอะไหมก็นอนเยอะแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนกลางคืนเนี่ย
อืม
หลับเต็มที่หรือเปล่า
ได้พักจริงหรือเปล่าแล้วบางทีเนี่ยมีนะประเภทแบบ
ใช่ครับ
นอนไปได้สัก สามสี่ ชั่วโมงตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วนอนไม่หลับอีกเลยอย่างเงี้ยอันนี้คือเยอะผู้ใหญ่นะออกกำลังกายล่ะ
อ่า ออกกำลังกายออกบ้างครับพี่
เอาพิษเข้าตัวล่ะดื่มสุราไหม
เออคุณพ่อไม่ไม่ดื่ม
สูบบุหรี่ไหม
สูบบุหรี่สมัยหนุ่มๆสูบ
น้อยมากถือว่าน้อยแล้วใช่ไหมกินอาหารผ่านกระบวนการบ่อยไหม
ใช่ใช่ ผ่านหมายถึงพวกแปรรูปอย่างนี้หรือเปล่าพี่
เออ
ถ้าแปรรูปอาจจะมีนะน่าจะมี
กลิ่นควันฝุ่นคิดว่าเป็นไง
จะเป็นก็น่าจะเป็นพวกฝุ่นมากกว่าพี่
ต่อไป ขอถามถึงความเป็นไปได้ของสาเหตุอีกนะคืออันนี้เพื่อจะแบบ
ครับ
เป็นสิ่งที่ ผู้ชมได้ประโยชน์จริงๆนะ
ครับ
เสาหลักสุขภาพมีสี่อย่าง
อือหือ
ร่างกายจิตใจอารมณ์ฮอร์โมน คุณว่าสี่อย่างเนี้ย มันมีอะไรที่ทำให้คุณพ่อสมองเสื่อมไหม ร่างกายจิตใจอารมณ์ฮอร์โมนเราไม่พูดถึงเรื่องยีนนะเพราะว่าเมื่อกี้เราถามกันแล้วนะว่า
อือฮะ
ประวัติครอบครัวเนี่ยไม่มีนะพ่อเป็นคนแรกนะแต่ว่าร่างกายจิตใจอารมณ์ฮอร์โมนของคุณพ่อคิดว่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มีอันไหนเป็นองค์ประกอบไหม
ร่างกายไม่น่าใช่พี่อ๊อฟน่าจะถ้าถ้าเรื่องอารมณ์อาจจะมีบ้าง
อืม อืม
อาจจะมีบ้างเพราะว่าเอ่อพอพอทำงานอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เอ่อที่บ้านก็เหมือนมีกิจการอะไรเงี้ยเขาก็ต้องกลับมามาดูตัวกิจการด้วยอะไรเงี้ย
คือเหมือนเครียด
อ่าก็อาจจะแบบไม่ไม่ค่อยจะได้พักคิดนู่นคิดนี่อยู่เรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ฮอร์โมน
ถ้าฮอร์โมนนี่ไม่ไม่ไม่รู้จริงๆพี่
อืมเช่นเช่นนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เช่นอย่างเงี้ยพี่ดูแจ็คเงี้ย พี่ก็รู้ว่าแจ็คออกกำลังกาย ใช่ไหมแจ็คก็ต้องยกเวท
<chuckles> อ่าฮะ อ่าอ่า
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อายุห้าสิบสามทั่วไปแบบนี้เนี่ย
ครับ
แล้วถ้าไม่ออกกำลังกายเนี่ย มันก็จะฟีบลงเพราะว่า
อืม
ถึงอายุหนึ่งเนี่ยผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมันจะลดลงเรื่อยๆโดยเฉลี่ยปีละ
ครับอืมฮึ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อแบบว่าประกาศความเป็นชายเท่านั้นแต่ว่ามันยังเอาไว้จับโปรตีนไปสร้างกล้ามเนื้อ
อืมครับ
คราวนี้ถ้าเราไม่ออกกำลังเนี่ยเทสโทสเตอโรนเริ่มถอยลงเรื่อยๆตั้งแต่อายุสามสิบเนาะผู้ชาย
อืม อืม
พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันก็จะค่อยๆรีบลงรีบลงรีบลงคุณพ่อเป็นอย่างนั้นด้วยไหม
ตอนที่เกษียณแล้วช่วงแรกๆเนี่ย
อืม
หกสิบสามหกสิบห้าเขาก็ยังยกดัมเบลอยู่นะครับ
อืม
เขายังยกอยู่
อืม
แล้วก็เดินออกกำลังอะไรเงี้ยแต่พอช่วงหลังก็ก็จะเลิกก็ไม่ไม่ค่อยได้ได้ยกละ
อืม ความดันเป็นไง
ความดันสูงคุณพ่อน่ะ
อืม
เพราะว่า พอเราไปตรวจทั่วๆไปอย่างเงี้ยเขาเราก็รู้แล้วว่าเขาว่าเป็นความดันสูงเราบอกว่าไปรักษาแต่เขาก็ไม่ยอม
แล้วคอเลสเตอรอลเป็นไง
คอเลสเตอรอลไม่มีพี่ไม่มี
อืมอืม
ของคุณพ่อไม่มีแต่มีเรื่องความดันแน่ๆฮะ
อืม คือถ้าความดันสูง ไม่มีคอเลสเตอรอล นี่เป็นได้เป็นไปได้มากๆคือเรื่องจิตใจกับอารมณ์นะคือมีความเครียดสูงนะ
ครับ อืมอืม
ท่านผู้ชมครับผมรู้สึกว่ามาถึงตรงนี้นะ เราได้เราได้พยายามขุดหาสาเหตุนะ <laughs> แล้วเฮ้ย เหตุทางกายนี่มันน้อยมากนะเพราะว่าผมว่าเขาเป็นคนที่มีวินัยมากนะ แต่เหตุทางใจเนี่ยบางทีเราเดาไม่ออกนะ แล้วก็อย่างที่บอกอะ ลูกกับพ่อไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ
อ่า
แล้วเราไม่รู้ว่าข้างในเขาคิดยังไง ผมเรียนอายุรเวชเนาะ มันมีคำว่า beneficial life beneficial life เนี่ยไม่ได้แปลว่าชีวิตที่แบบว่าได้กำไรแบบว่าทำอะไรแล้วได้กำไรหรือหวังผลกำไรเกินควรอะไรอย่างนี้นะแต่ beneficial life เนี่ยมันคือ คือ ชีวิตที่ พอใช้ไปแล้วมันเกิดผลดีกับตัวเอง
อืมอืม
นะ มันเป็นชีวิตที่ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า stress free คือไม่มีความเครียดไม่มีความกดดันหรือมีก็มีให้น้อยที่สุดนะ เขาบอกว่า ไอ้คำว่า stress free หรือไม่มีความกดดันเนี่ยมันกลายเป็นยาที่สำคัญที่สุด
อืม
ที่จะทำให้เรามีชีวิตได้อย่างอายุยืนยาว อย่างวันนี้เราได้ฟังเรื่องคุณพ่อของแจ็คเนี่ยผมก็ใช้คำว่าอาจจะนะ
ครับ
อาจจะเสื่อมเพราะในเรื่องของความเครียด
ครับ
ดังนั้นมันมี หลายความเป็นไปได้เหลือเกินท่านผู้ชมที่คนคนหนึ่งจะสมองเสื่อม สิ่งสำคัญที่ผมพยายามบอกเสมอในหลายๆคลิปในหลายโอกาสที่ผ่านมาก็คือว่า วิทยาศาสตร์การแพทย์ในปัจจุบันสามารถยื้อให้คนชนะโรคได้สามารถเอาโรคออกไปจากร่างกายคนได้ไม่ยาก วิทยาศาสตร์การแพทย์สามารถยื้อให้ร่างกายของคนเนี่ยอยู่ทนอยู่นานนะ แต่วิทยาศาสตร์การแพทย์ไม่มาอยู่กับเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วให้เราดูแลตัวเองป้องกันความเสี่ยงสมองเสื่อมได้วิทยาศาสตร์การแพทย์ไม่มานั่งทำอย่างนี้ เราต่างหากที่จะต้องเป็นคนที่ดูแลตัวเอง
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่างกายจิตใจอารมณ์ฮอร์โมนนะสี่เสาหลักสุขภาพนี้ผมพูดมาบ่อยมาก นะสี่อย่างนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วฝากทุกท่านนะฮะดูแลตัวเองอ้าวสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆแจ็คที่แบบ มาให้ ทำให้พวกเราเห็นภาพนะว่าการสมองเสื่อมเนี่ยจากเริ่มต้นที่ว่าจำไม่ได้นะจนกระทั่งไปถึงสุดท้าย คือทิ้งตัว
ครับ
แล้วทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยมันเป็นยังไงนี่เรายังไม่พูดถึงว่าคนที่บ้านเขาลำบากแค่ไหนนะ แต่เอาแค่แบบกับผู้ป่วยเองเนี่ย
ครับ อือฮึ
มันผมว่าสุดมากจริงๆนะฮะ ขอบคุณแจ็คมากๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่อ๊อฟครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับอย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับขอบคุณ